เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA EXCITER หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะฮะ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ผมเป็นชุดสีเดิมนะครับ จากโรงงานนะ เป็นดำด้านนะ แล้วก็มีตัดด้วยสีเทานะ สวยมากๆเลยนะฮะ อ่า เครื่องยนต์ วี วี เอ นะครับผมเครื่องเดิมนะ จากโรงงาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะฮะ ขับขี่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ คันนี้ท่อเดิมนะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยครับผม ระบบไฟติดครบนะ เป็นรถขับขี่ใช้งานที่ที่ดีอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ คันนี้นะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลย ใช้งานได้ยาวๆไปเลยฮะ รถสวยมากๆเลยนะฮะ คันนี้นะ นี่เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับ อ่ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย ระบบไฟติดครบนะฮะ อ่าโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผมนะ ร้านเรา service ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะฮะ อ่า คันนี้นะฮะเลขไมล์ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวนะฮะ รู้เรื่องเลยนะ อ่า เครื่องดีนะ ไม่มีดังเลย เครื่องแน่นๆเลยฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ คันนี้นะ คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย